เอาเจอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ได้ คลิปนี้นี่ เดี๋ยวพี่น้องพามาเบิง เดี๋ยวพามาดูไอ้ตัวอย่างพี่น้องพามาดูตัวอย่าง อืมสำหรับไอ้การไอ้ ปลูกอ้อยใส่นาข้าวพี่น้อง ปลูกอ้อยใส่นาข้าว ก็มีเคยมี เอฟ ซี ถามถามผมมาคือกันนั่นแหละพี่น้องถามผมมาคือกันบอกว่า ไอ้มันเป็นไอ้ ไอ้คือทำข้าวแล้วมันบ่ได้กำไร มันเป็นหน้าโน่นเป็นหน้าโน่นหน้าโคกเพิ่นว่า บางปีก็ได้บางปีก็ไม่ได้ แต่ส่วนมากนี่ก็คือ มันมัน มันสิไปทางแล้งซะมากกว่าเพิ่นว่า คือผมก็ได้ให้ ได้ให้แนวทางไปแล้วเนาะว่าการทำเกษตรเนี่ย ถ้าเราจะทำให้มัน บรรลุวัตถุประสงค์ หรือว่าเฮ็ดให้มันได้กำไรนี่คือ สำคัญนี่คือสภาพพื้นที่ สภาพพื้นที่มันมันจะต้องเหมาะซะก่อน นี่มันจึงสิได้ผลผลิตดี คืออย่างการปลูกข้าวเนี่ยปลูกข้าวเนี่ย ถ้าจะให้มันได้ผลผลิตดีเนี่ยก็คือ สำคัญเนี่ยนาเนี่ยจะต้องเป็นดินเหนียวพี่น้อง นาดินเหนียวมันสิ ทำให้ข้าวนี่ได้ผลผลิตดีเพราะว่าข้าวนี่มันชอบดินเหนียวพี่น้องข้าวนี่มันบ่มักดินทราย แม่นบ่ล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ สภาพดินสภาพพื้นที่เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากพี่น้องเฮาสิได้ผลผลิตดีจะจะได้กำไรหรือว่าขาดทุนนี่ก็สภาพพื้นที่นี่คือสำคัญมากมีผลมากเลยแหละพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือกันพี่น้องอันนี้ก็เหมือนกันนี่เห็นบ่ อันนี้เขาปลูกอ้อยใส่นาปลูกอ้อยใส่นา ก็คือปีที่แล้วมันแล้งไงพี่น้องอยู่บุรีรัมย์เนาะอยู่บุรีรัมย์ในปีที่แล้วนี่มันแล้ง อืม แล้วทีเนี้ย ใครไอ้คนที่ปลูกอ้อยในปีที่แล้วน่ะ ได้ได้ผลผลิตดีมากพี่น้องเพราะว่ามันแล้งคืออย่างผมไอ้ปลูกปลูกข้าวปีปีที่แล้วเนาะ ปีที่ปีที่แล้วนี่ที่ผมลงคลิปให้พี่น้องดูน่ะ คือมันมันแล้งปีที่แล้วน่ะผมผมขาดทุน อืมปลูกข้าวน่ะขาดทุน แต่ว่าพอมาปีเนี้ย ผมได้กำไร ที่ผมลงคลิปให้พี่น้องได้ดูนั่นแหละ แต่ทีเนี้ยไอ้นาแปลงเนี้ย ปีที่แล้วนี่ เขาก็ปลูกข้าวเหมือนกันปลูกข้าว ก็เจอแล้งเหมือนกัน ก็ขาดทุนไปแต่ปีเนี้ย เขาเอานานี่แหละมามาเฮ็ดสวนอ้อย ก็รู้ๆอยู่เนาะคือ นา เออ ดินนามันก็คือดินนาพี่น้อง เออ นามันไม่ใช่พืช นามันไม่ใช่ไร่ ไม่ใช่สวนไง เพราะนั้นน่ะ การประยุกต์ การจะไปทำเป็นสวนอ้อยเนี่ย มันจึงมีความเสี่ยง คือจั่งแบบนี้แหละเห็นบ่ อันนี้อ้อย อ้อยปลูกปีแรกนะนี่พี่น้อง อ้อยปลูกปีแรกนะ เบิ่ง เบิ่งสภาพพี่น้อง ดูสภาพ เนี่ย เห็นบ่ นี่แหละคือมัน มันมีความเสี่ยงเหมือนกันนะพี่น้อง เราปลูกในพื้นที่ที่มันไม่เหมาะสมน่ะ เอานามาปลูกอ้อยแบบเนี้ย เออ มัน มันเสี่ยงสิ สิขาดทุนเด้ เออ อันนี้จึง จึงเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างพี่น้องสำหรับไอ้ใครที่จะ จะเอานา เออ สิเอานามาปลูกอ้อยนะ คิดดีๆเด้อพี่น้องเด้อ เออ คิดดีๆเด้อ เออ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันมีความเสี่ยงสูงเด้ เออ ที่ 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 ที่สิขาดทุนน่ะ เออ เพราะว่าถ้าฝนมันแล้ง เออ เออ ก็พอได้กำไรแม่นบ่ล่ะ เออ แต่ถ้าฝนมันดีเหมือนปีนี้ล่ะ เออ ถ้าฝนมันดีคือปีนี้เป็นแนวใด มันก็สิขาดทุนตั่ว เออ แม่นบ่ล่ะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำเกษตร ผมก็เคยพูดไปหลายคลิปแล้วแหละว่า คือสภาพพื้นที่มีส่วนสำคัญมาก เออ อย่าไปฝืนธรรมชาติ ถามว่า เรา เฮา เฮา เฮาเอานา เออ เฮ็ดสวนได้บ่ หรือว่า หรือว่าปรับจากสวนเนี่ยเป็นนาได้ไหม เฮ็ดได้หมดแหละพี่น้อง เออ เอานาเป็นสวน เออ เอาสวนปรับเป็นนาปลูกข้าวได้หมด เออ แต่ แต่มันจะคุ้มค่าคุ้มทุนไหมล่ะ เออ มันจะเสี่ยงเกินไปไหมล่ะ เออ โดยเฉพาะการปลูกอ้อย เออ ปลูกข้าวเนี่ย อืม ปีละครั้งอย่างเงี้ย เออ มันคือการปลูก ปลูกอ้อยเนี่ย มัน มันฤดูการเก็บเกี่ยวมันแค่ปีละครั้งไงพี่น้อง ว่าง่ายๆคือถ้าปีนั้นเสียก็คือเสียไปเลย เออ ไม่มีโอกาสแก้ตัวเด้ เออ เหมือนกันกับการปลูกข้าวเนี่ย ปลูกข้าวนาปีก็ปลูกปีละครั้ง ไม่มีโอกาสแก้ตัวเลย เออ เพราะนั้นน่ะ มัน มันจึงผมว่าไอ้พืชเนี่ย พืชที่มันเป็นพืช พืชปีเนี่ย พืชนาปีเนี่ย เออ พืชฤดู ฤดูกาลเนี่ย เออ เฮาต้องเบิ่งดีๆพี่น้อง ต้อง ต้อง ต้องพิจารณาดีๆ เออ มันไม่ใช่พืชอายุสั้นเด้ เออ พืชอายุสั้นเนี่ย ปลูกหนึ่งเดือนสองเดือนแบบเนี้ย เออ เออ เฮาถึงมันพลาดไปเราก็ยังมีโอกาสแก้ตัวแม่นบ่ล่ะ เออ แต่ถ้าปลูกอ้อยปลูกข้าวแบบเนี้ย เออ อ้อยกับข้าวเนี่ย โดยเฉพาะเป็นข้าวนาปีเนี่ย หรือไม่ก็อ้อยปีแบบเนี้ย มันใช้ระยะเวลาเด้พี่น้อง เออ มันใช้ระยะเวลาเด้ เออ เพราะนั้นน่ะ เราต้องพิจารณาความเสี่ยงให้ดีพี่น้อง เออ พิจารณาความเสี่ยงให้ดี เออ อันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า โอ้ยนี่ ปีนี้นี่ ไอ้ช่วงหัวปีก็ว่า ว่าฝนดีแล้วนะ พายุคันเมลกีเข้ามาเนี่ย โอ้ยหนัก ปีนี้พี่น้องหนักเลยทางบุรีรัมย์นี่น้ำท่วมออดปอดออดปอดเลยปีนี้หนัก อืม เพราะนั้นเนี่ย ใครที่ ใครที่ เออ ถามเขามาบอกว่าจะปลูกข้าวเอ้ยจะปลูกอ้อยในนาข้าวเนี่ยเห็นว่าอ้อยมันราคาดีเห็นว่าข้าวมันราคาตกต่ำก็สิเปลี่ยนแปลงไปไปปลูกอย่างอื่นโดยที่ไม่ดูพื้นที่ของตัวเองนี่พี่น้อง บางทีเนี่ยมันอาจจะมันอาจจะไม่คุ้มค่าก็ได้เดะ <laughs> แม่นบ่เพราะนั้นเนี่ยเราจะปลูกพืชอะไรก็แล้วแต่สำคัญเนี่ยต้องเบิ่งพื้นที่ดูความสามารถดูต้นทุนของเราให้ดีพี่น้องเออบ่แม่นว่าเห็นเขาปลูกได้โอ้ยเขาปลูกอ้อยเขาได้กำไรหลายก็สิแล่นปลูกอ้อยนำเขาเห็นเขาปลูกทุเรียนทุเรียนราคาดีก็แล่นปลูกทุเรียนนำเขาโดยไม่ดูพื้นที่ของตัวเองว่ามันเหมาะหรือไม่เหมาะเออมันมันแบบนี้มันมันก็เขาเรียกว่าจั่งใดล่ะคือไอ้มันก็ไม่ไม่ควรจะเป็นน่ะเนาะเพราะว่าคือการลงทุนโดยเฉพาะเกษตรนี่มันเป็นการลงทุนระยะยาวพี่น้องเฮ็ดเกษตรนี่มันเฮ็ดระยะยาวเดะบางครั้งเนี่ยผลผลิตแต่ละอย่างเนี่ยกว่ามันจะผลิดอกออกผลน่ะมันใช้ระยะเวลาสี่ปีห้าปีหกปีคือจั่งคือจั่งปลูกยางพาราก็คือกันพี่น้องยางพาราเนี่ยกว่ามันจะได้กรีดเนี่ยมันก็ใช้ระยะเวลาเจ็ดปีแปดปีเก้าปีนะเพราะนั้นน่ะสภาพพื้นที่นี่คือสำคัญมากพี่น้องยางพาราเนี่ยบางพื้นที่ก็ไอสายพันธุ์นี่ก็มีส่วนพี่น้องในการปลูกยางพาราเนี่ยบางคนไปเอาหกร้อยยอดดำมาก็ก็เจ็บโตไปก็หลายคนพี่น้องหกร้อยยอดดำก็เขาบอกว่ากะกรีดบ่ออกก็เจ็บตัวไปหลายคนบางคนบอกว่าใส่สองห้าหนึ่งสองห้าหนึ่งไปปลูกใส่พื้นที่โคกพื้นที่แห้งแล้งกะระยะหน้ายางก็ตายเยอะกรีดยางก็บ่ออกเห็นบ่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันสำคัญน่ะมันมันคือพืชเกษตรมันเป็นพืชระยะยาวพี่น้องเพราะฉะนั้นน่ะต้องต้องมองให้รอบด้านพี่น้องมองให้รอบด้านหาข้อมูลเบิ่งความเหมาะสมดูพื้นที่ของเราว่าพื้นที่ของเรามันเป็นยังไงมันเหมาะสมบ่มันสิปลูกแล้วนี่มันมันสิได้ผลผลิตบ่ต้องพิจารณาเด้พี่น้องไม่ใช่เห็นเขาทำได้แล้วก็จะทำตามมันบ่แม่นพี่น้องเออก็เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอาใครที่จะปลูกอ้อยใส่นาข้าวก็เนี่ยอ้อยอ้อยปีแรกดูสภาพปีสองนี่ไม่ต้องพูดถึงพี่น้องปีสองนี่เพราะว่าส่วนมากอ้อยนี่เขาก็จะไอ เก็บเกี่ยวกัน สาม ปีเนาะ อ้อยตอแรก ตอสอง ตอสาม ตอแรกนี่อาจจะยังไม่ได้กำไร ตอสอง ตอสามนี่ถึงจะได้กำไร แต่อันเนี้ย <laughs> เบิ่งตอแรกนี่ไม่ใช่ไม่ได้กำไร <laughs> ตอแรกก็ขาดทุนยับแล้วนะพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่ ปลูกอ้อยใส่นา อย่าหาเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ พื้นที่ไม่เหมาะสมอย่าไปทำพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดไปแล้วมันเจ็บโตพี่น้อง เออ เอา โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้อง อีกหนึ่งตัวอย่างเนาะ เล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับผม